ครับก็สวัสดีชาว Fc mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะทุกคน วันนี้นะทุกคนก็มาอัพทำคลิป แนะนำนักเตะที่น่าแลกนั่นเองนะครับผมได้ทำการไปสแกนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับกิจเนี่ยก็จะเป็นกิจใหม่นะครับที่เข้ามาเป็นกิจของพรีเมียร์ลีกนะครับหรือว่า Festive Fixture นั่นเองนะครับเอาง่ายๆแล้วกันนะครับก็กิจพรีเมียร์ลีกนะครับพูดง่ายๆเนาะนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีนักเตะตัวไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับจะมีตัวไหนเนี่ยที่น่าแลกแล้วก็น่าเล่นบ้างนะครับผมก็จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้กันเลยนะครับใครที่จะเก็บแต้มไปจนถึงสัปดาห์ที่สี่สุดท้ายเพื่อดองแต้มนะครับก็อดเปรี้ยวกินหวานนะพูดง่ายๆอย่างนั้นก็ได้ไม่ผิดนะครับแต่สำหรับใครที่ อยากทราบว่าเอ้ยสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวไหนเนี่ยน่าเล่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมพูดทุกตัวเลยแล้วกันนะครับก็เริ่มจากน้อยสุดนะครับเลื่อนมาทางขวานะครับตัวนี้นะครับ เฮเดสันนะครับตัวนี้ ซี ดี เอ็ม สองร้อยแต้มตัวนี้นะครับถามว่าน่าเล่นไหมสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าเรารอก่อนได้นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็ เป็นตัวที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ได้ใหญ่แบบถึงขั้นแบบใหญ่เลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่นะเรื่องของ stat มันค่อนข้างน้อยนะครับก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า over ค่อนข้างน้อยด้วยหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ตัวต่อไปนะครับเดมซี่ตัวนี้สองร้อยแต้ม ซี เอ เอ็ม นะครับหรือว่ากลางรุกนั่นเองตัวนี้เนี่ยถามว่าพอเล่นได้ไหมสำหรับผมก็พอเล่นได้แหละนะครับแต่ว่า ข้อเสียเลยคือมันเป็นกลางรุกอะทุกคนมันต้องเป็นเท้าซ้ายห้าขวาห้าซึ่งผมจะแนะนำอย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ย ยังไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับไปแลกตัวอื่นดีกว่าเนาะนะครับ ตัวต่อไปนะครับมูนอสตัวนี้สามร้อยแต้มนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับแต่ว่าเนี้ยมันเป็นสามร้อยจิ๊กซอว์มูนอสเนี่ยเป็นตัวที่พอเล่นได้แล้วกันนะครับเอางี้ดีกว่าถ้ายอมเสียเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแต้มได้นะครับเพราะว่าเนี้ยมันแพงกว่าปกติคือหนึ่งร้อยแต้มเลยนะครับ ก็ความเร็วดีนะครับมูนอสตัวนี้ ก็เรื่องของ work rate เป็นสูงๆด้วยนะใครที่ขาด อาร์ บี อยู่ก็มาแลกได้แต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่ามันจะแพงขึ้นหนึ่งร้อยจิ๊กซอว์นั่นเองเพราะว่า rate เนี่ยต่ำสุดมันคือสองร้อยแต้มนะครับ ตัวต่อไปนะครับแฮร์รี่แม็กควายนะครับตัวนี้นะครับสามร้อยแต้มเช่นกันค่อนข้างแพงนะครับซึ่ง rate ปกติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่สองร้อยแต้มนะอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เก่งแหละนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่สุดนะครับผมรู้สึกว่าเราไปแลกตัวอื่นดีกว่าที่มันคุ้มๆนะครับสำหรับผมแล้วแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยพักก่อนนะครับใจเย็นๆยังไม่ต้องแลกนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยต้องบอกว่าทุกวันนี้ค่อนข้างหาหายากนะครับพยายามแลกตัวที่แบบว่าคุ้มๆไปเลยดีกว่านะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้ทอสซานะครับตัวนี้สำหรับผมแล้วนะครับ เป็นตัวที่เล่นได้เลยนะครับจริงๆเพราะว่าอะไรคือหนึ่งเลยส่วนสูงน้ำหนักนะครับเหมาะกับแพทนี้นะสับพุ่งแน่นอนนะครับ ข้อ สอง เลยคือเรื่องของเท้าดีมากๆ ซ้ายห้าขวาห้านะครับความเร็วปกติดีมากๆนะครับข้อเสียเลยตัวนี้คือเรื่องของพลังงานนะครับต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนนะครับตัวนี้คุณสมบัติไม่มีนะครับแล้วก็ work rate เนี่ยเป็นสูงปานกลางนะครับค่าพลังด้านในก็ประมาณนี้เนาะโดยรวมนะสำหรับผมแล้วตัวนี้เล่นได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องยอมแลกมาหน่อยนะเพราะว่ามันสามร้อยแต้มนั่นเองนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าทอสซาเป็นตัวที่พอเล่นได้แล้วกันนะครับ สำหรับที่งบน้อยนะครับขาด แอล ดับเบิลยู อยู่มาจัดได้เลย ตัวนี้นะตำแหน่งตำแหน่งที่ยืนได้ก็คือ เอส ที ด้วยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะก็คือตัวเล็กนั่นเองนะครับใครที่ชอบเล่นนักเตะตัวเล็กๆพลิ้วๆก็มาจัดได้เลยนะครับสำหรับทอสซา ตัวต่อไปนะครับเอกิติเก้นะครับตัวนี้สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับเท้าค่อนข้างแย่ไปหน่อยนะครับสามห้านั่นเองนะครับส่วนสูงสูงต่างหากส่วนสูงเนี่ยผมไม่เท่าไหร่นะครับก็คือมันก็เล่นได้แหละนะนักเตะตัวสูงนะครับข้อเสียเลยนะครับตัวนี้เรื่องของพลังงานก็น้อยนะครับดาวทัช skill ก็น้อยสามดาวก็เลยยังไม่แนะนำนะสำหรับอีติเก้นะครับ ตัวต่อไปนะครับรูเบนดีอาร์ตตัวนี้สามร้อยแต้มถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าเล่นรูเบนดีอาร์ตนะทุกคนไปแลกแม็กควายดีกว่านะครับอันนี้ผมเชียร์อย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ตัวนี้อยู่แล้วก็เป็นตัวที่พอเล่นได้นะครับไม่ได้แย่นะแต่ว่า over มันค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าผมเพราะว่าผมคิดว่าปกติตอนนี้มันเราควรจะต้องแลกแบบพวกร้อยสิบสี่ร้อยสิบห้านะทุกคนแต่ว่า อันนี้ก็สำหรับคนงบน้อยแล้วกันนะใครที่ขาดกองหลังอยู่ก็มาเล่นได้นะสำหรับรูเบนดีอาร์แต่ว่าถ้าให้ผมเชียร์นะครับไปแม็กควายดีกว่านะครับเอาสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อไปนะครับโรซิกกี้นะครับตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับเท้าเท้าไม่ดีเลยนะครับเท้าสามห้านั่นเองนะครับตำแหน่ง ซี เอ็ม มันควรจะต้องเป็นห้าห้าอันนี้ผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับควรจะต้องเป็นห้าห้าเท่านั้นนะครับก็เลยยังไม่แนะนำนะครับสำหรับโรซิกกี้นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโจโคนั่นเองตัวนี้นะทุกคนมาเป็นตำแหน่งของ อาร์ เอ็ม นั่นเองนะครับสำหรับผมแล้วนะครับ โจโคเป็นตัวที่พอเล่นได้นะครับไม่ได้แย่ซึ่งตำแหน่งที่เขายืนได้เนี่ยหรือว่าเล่นได้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งพวก ซี เอ เอ็ม แล้วก็ แอล เอ็ม ด้วยนะครับซึ่งดีอยู่แล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่เล่นแบบว่าตัวเล็กๆนะครับผิวๆหน่อยนะครับคล่องตัวนะครับโจโคเล่นได้นะครับพลังแฝงมีค่อนข้างเยอะนะครับมียิงใส่ก้อยยิงไกลแล้วก็เหนือชั้น work rate สูงปานกลางนะครับค่าพลังด้านในนะครับของเขาก็ประมาณนี้นะทุกคนก็จะเป็นเรื่องของการยิงประตูนะครับไม่ได้ไม่ได้ทำได้แย่เลยคือทำได้ดีด้วยซ้ำนะครับความเร็วก็พอมีนะครับไม่ไม่ใช่พอมีหรอกมีเลยนะครับ แล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างพลิ้วนะครับสำหรับโจโคก็ใครที่ขาด อาร์ เอ็ม อยู่นะครับก็ไปหาเล่นกันได้ อาร์ เอ็ม แอล เอ็ม แล้วก็ ยืน ซี เอ เอ็ม ได้ด้วยนะครับซึ่งดีอยู่แล้วนะครับก็สามารถเล่นได้นะสามร้อยแต้มโดยปกติแล้วเนี่ยทุกคน over หนึ่งร้อยสิบสามแลกสามร้อยแต้มเนี่ยมันคือสมเหตุสมผล over หนึ่งร้อยสิบสองแลกสามร้อยแต้มมันคือมันคือแลกแพงอันนี้ทุกคนเข้าใจใช่ไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโจโคเล่นได้นะครับตัวนี้ตัวต่อไปนะครับโอเดกาดสี่ร้อยห้าสิบจิ๊กซอว์นะครับเรามาดูค่าพลังด้านในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงก็นี่เลยนะครับโดยรวมแล้วส่วนตัวผมรู้สึกว่าสี่ร้อยห้าสิบแต้มมันเป็นแต้มที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสายฟรีเนาะก็เลยรู้สึกว่าอ่า ซี เอ็ม นะครับมันมีตัวอื่นที่โอเคกว่าแล้วก็น่าเล่นกว่านะครับตัวนี้นะครับโอเดกาดไม่ใช่เป็นตัวที่ไม่ได้น่าเล่นแต่ผมรู้สึกว่ามันมีตัวที่น่าเล่นกว่านั่นเองนะครับก็เลยรู้สึกว่ายังก่อนนะครับสำหรับโอเดกาดนะครับตัวต่อไปนะครับโตนาลี่ตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบแต้มเช่นกันนะครับอยู่ใน rate กลางๆนะครับตัวนี้โตนาลี่เนี่ยมาเป็นร่าง ซี ดี เอ็ม นะครับตำแหน่งที่เขายืนได้อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ ซี เอ็ม นั่นเองหรือว่า Midfield นะครับก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วโตนาลี่เป็นตัวที่เล่นได้นะครับคือก็ค่อนข้างเก่งแต่ว่าใครที่ เล่นแบบว่า ไม่ได้ชอบแบบว่ากองหลังที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ไปเล่นพวกตัวใหญ่ๆก็ได้นะครับพวกตัวที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นอะไรเงี้ยร้อย ร้อยแปดสิบปลายๆอะไรเงี้ยคือถ้าใครชอบเล่นสไตล์แบบอย่างนั้นก็ไปเล่นได้นะครับเพราะว่าตัวนารี่เนี่ยจะเป็นกลางรับที่ตัวเล็กนิดหน่อยนะครับ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับตัวนี้มี playmaker แล้วก็มีเน้น tackle ด้วยนะครับแต่สำหรับผมแล้วนะครับตัวนารี่ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นได้เลยนะครับเพราะว่าแลกค่อนข้างถูกหรือว่าแลกแลก rate ต่ำเพราะว่าแลกเนี่ยค่อนข้างเป็น rate ที่โอเครับได้ละกันนะครับสำหรับตัวนารี่ตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบแต้มนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับเอมโบโมนะครับตัวนี้ แนะนำอยู่แล้วนะครับว่าตัวนี้เล่นได้นะครับเพราะว่า เอมโบโมเนี่ยเป็นตัวที่เท้าเนี่ยตรงตำแหน่งตัวเล็กนะครับฝีเท้าความเร็วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ดีอยู่แล้วนะครับพลังงานสี่ดาวครึ่งค่า skill สี่ดาวนะครับคุณสมบัติที่ให้มานะมีพยายามเตะลูกข้างสนาม work rate เป็นสูงสูงตัวนี้เลยข้อเสียเลยอย่างแน่นอนนะครับคือลงต่ำนะครับต้องระวังให้ดีคือมันระวังไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่า เอ ไอ เขาจะวิ่งไปรับบอลต่ำให้เองนะครับตรงนี้ก็เป็นข้อเสียของเอโมโมซึ่งเราจะต้องหาตัวสำรองมาเปลี่ยนให้เขาอย่างแน่นอนหนึ่งตัวนะครับก็เลยรู้สึกว่าก็เอโมโมเนี่ยเป็นตัวที่เล่นได้นะครับความเร็วดีก็จัดกันไปนะครับตัวนี้สามารถแลกได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ Pickford ตัวนี้หกห้าศูนย์ rate อ่าแพงเลยนะครับหกห้าศูนย์เนี่ยถือว่า rate rate แพงนะครับอันนี้ในมุมผมแล้วก็ส่วนสูงนะครับหนึ่งแปดห้าซึ่งไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับแล้วก็เรื่องของค่า stat อะไรเงี้ยคือเราอย่าไปโฟกัสอะไรเยอะนะครับโฟกัสเฉพาะพวกส่วนสูงก็พอนะครับผมผมว่าหนึ่งแปดห้าค่อนข้างน้อยก็เลยยังไม่แนะนำนะครับสำหรับ Pickford นะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ Rush นะทุกคน เอส ที นะครับ Striker นั่นเองนะของเราก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับผมแล้วนะเท้า สี่ห้า ส่วนสูงเนี่ยกับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคกับ patch นี้นะครับแต่ถ้าใครที่เล่นนักเตะพวกท่า skill ที่ไม่ถึง สี่ ดาว คือเล่นไม่ได้เลยอย่างเช่นผม ผมเล่นนักเตะ สาม ดาวไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมติดท่า skill lane change นั่นเอง คือติดท่านี้เลยมันเล่นแบบเหมือนมันเป็นจังหวะของมันไปแล้วอ่ะพอมาเล่นนักเตะ สาม ดาวเงี้ยมันใช้ท่า lane change ไม่ได้ก็เลยรู้สึกว่าผมไม่ค่อยถนัด ใครที่ถนัดท่า lane change นะไม่ควรไม่ควรเลยนะ ใช้นักเตะที่มี skill แค่ สาม ดาว อันนี้ผมแนะนำว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องของดาว หรือว่าไม่ได้เล่นท่าพวก lane change อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยรู้สึกว่า มันก็จะแบ่งเป็นสายๆไปนะครับ อย่างผมเนี่ยก็เล่นเล่นท่า skill lane change ปกติอยู่แล้ว ตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่ไม่ได้สนใจเรื่อง lane change เลยนะครับ เพราะว่าท่า skill เนี่ยเขามีแค่ สาม ดาวนั่นเองนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เหมาะกับคนที่ชอบหรือว่าถนัดจริง ๆ ดีกว่า ใครที่เล่นแบบติด lane change แล้วไม่ควรตัวนี้ไม่แนะนำนะครับ ตัวต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของแบรนเดสนั่นเองนะครับ ตัวนี้ หกห้าศูนย์ นะครับ หกห้าศูนย์ ถามว่าแลกแพงไหม rate ก็ค่อนข้างแพงนะ เพราะว่า rate ต่ำสุด หนึ่งหนึ่งสี่ เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อย แต้มนะต่ำสุดนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ตัวนี้ก็ หกร้อยห้าสิบ อยู่ใน rate กลางๆนะครับ ต่ำสุดคือ ห้าร้อย นะครับ ก็คือในส่วนของรัฐนั่นเองนะครับ คนที่จะทำ full team นะครับแมนยูอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สามารถแลกได้เลยนะครับ ถ้าจะทำทีมถ้าถ้าจะทำ full team เนาะผมแนะนำอย่างนี้บูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ รอก่อนได้นะครับ ยังไม่ต้องแลกยังไม่แนะนำนะครับ ตัวต่อไปนะครับรีเจมตัวนี้ อาร์ บี แปดร้อย แต้ม ซึ่งเป็น rate ที่แพงมากๆนะครับ ถ้าสัก หกห้าศูนย์เนี่ยกำลังดีนะครับ พอมันเป็น แปดร้อย เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเรารอก่อนได้นะครับ มันแลกค่อนข้างแพงนะครับ เพราะว่าถ้ามันประมาณสัก หกห้าศูนย์ เนี่ยมันโอเคนะครับ แต่ผมก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่ง อาร์ บี นะ กว่าจะเข้ามาแต่ละตัวก็ค่อนข้างนาน แล้วก็กว่าจะเข้ามาแต่ละตัวก็แบบดีๆนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า แปดร้อย แต้มกับสายฟรีที่เราจะแลกเนี่ย ผมรู้สึกว่าเรารอก่อนดีกว่าเราไปหาเล่นตัวอื่นนะครับ ก็เลยยังไม่แนะนำนะสำหรับรีเจม แต่ว่าถ้าใครยอมเสียได้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็มาถึง rate หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วนะครับ มี หก ตัวนะครับ มีฮาแลนด์นะครับ มีดิเคนไลท์ซาก้า สตัมฮาซา บ๊อบบี้ชาลตันนั่นเองนะครับ ก็มาในส่วนของฮาแลนด์นะครับ ตัวนี้ เอส ที หนึ่งหนึ่งห้า แลก หนึ่งพัน แต้ม แต้มเนี่ยแลกค่อนข้างคุ้มนะครับ หนึ่งพัน ค่อนข้างถูกเลยหรือว่าหรือว่าเป็น rate ต่ำสุดนั่นเองนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าฮาแลนด์เนี่ยมันเป็นตัวที่อาผมแนะนำให้แลกคนที่ชอบส่วนตัวดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกผมก็ไม่เลือกนะครับฮาแลนด์เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ใครที่ชอบเล่นสไตล์นักบอลตัวสูงๆใหญ่ๆก็เหมาะแนะนำเล่นแบบสายเปิดโขกเล่นโหม่งเล่นโขกเงี้ยได้ แต่ถ้าใครเล่นสายต่อบอลไม่ได้สายอย่างนั้น ต้องการความพลิ้วฮาแลนด์เนี่ยไม่ค่อยพลิ้วนะต้องพูดตามตรงเพราะว่าเขาสูงใหญ่นั่นเองนะครับก็เลยไม่แนะนำสำหรับคนที่เล่นต่อบอลหรือว่าเล่นแบบพวกต้องการความพลิ้วต้องการความคล่องตัว ก็เลยยังไม่แนะนำนะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์นั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับดีแคนไลท์ตัวนี้ ซี ดี เอ็ม หนึ่งพัน แต้ม ก็ค่อนข้างดีค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะพอเล่นได้นะครับไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องแจ้งอย่างนี้เลยนะครับก็ โดยปกติแล้วเนี่ยดีแคนไลท์เนี่ยมันเป็นตัวที่ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับ พลังแฝงที่ให้มาเนี่ยมียิงไกลมีส่งลูกไกลนะครับแล้วก็ค่าพลังด้านในเนี่ยพลังเกมรับเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับไม่ได้แย่เนาะก็เลยรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะทำ full team อาร์เซนอลนะครับสามารถแลกได้นะครับแต่ว่าถ้าใครนะครับ รู้สึกว่าเอ้ยแต้ม หนึ่งพัน แต้มกับที่จะเสียไปกับตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม นะครับรอสัปดาห์อื่น ก็ดีก็ได้นะครับอย่างนั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับดีแคนไลท์นะครับ ตัวต่อไปนะครับสตัมหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับสำหรับแต้มจิ๊กซอว์นะครับตัวนี้นะครับสตัมเนี่ยสำหรับผมแล้วผมคิดว่าน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับตัวนี้สตัมเนี่ยเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่โคตรจะเก่งนะครับสูงใหญ่นะครับสไตล์เกมรับนะแข็งนะครับตัวนี้มีความดุดันแน่นอนนะครับพลังเกมรับหนึ่งร้อยสี่สิบสำหรับร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับตัวนี้โหความแข็งแรงของสตัมเนี่ยคือดีมากๆนะครับหนึ่งสี่แปดเลยซึ่งมีความแข็งแรงอย่างมากๆอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้เรื่องของพลังเกมรับหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าแทบจะทุกอันนะครับมีแค่เรื่องของการโหม่งนั่นเองนะครับสตัมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็เป็นตัวที่โหม่งได้ดีเช่นกันนะครับไม่แย่เลยเนาะแล้วก็คุณสมบัติของเขาเนี่ยไม่มีนะครับแต่ work rate เนี่ยเป็นปานกลางสูงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสตัม ตัวต่อไปนะครับบูเกโยซาก้าตัวนี้ หนึ่งพัน แต้มนะครับถามว่า รอได้ไหมตำแหน่งสำหรับตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับสำหรับผมแล้วผมแนะนำว่าให้รอก่อนนะ แนะนำว่าให้รอผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีตัวดีๆโผล่มาอย่างแน่นอนนะครับรอสอง สาม สี่เลยนะครับก็แนะนำว่าให้รอก่อนนะครับใจเย็นๆนะเพราะว่าพยายามนะทุกคนถ้าเป็นถ้าเราเป็นสายฟรีเราต้องใจเย็นเลยนะครับก็บูเกโยซาก้าผมแนะนำว่าให้รอนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ ตัวต่อไปนะครับเอเดนฮาซาตัวนี้ใครที่ใครที่เล่นฮาซานะครับแล้วเล่นเข้ามือนะสามารถเมาร่างนี้ได้เลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่สับค่อนข้างพุ่งแบบพุ่งปี๊ดปาร์ตเลยนะครับตัวนี้แล้วก็พลังงานต่างๆเนี่ยคือมันค่อนข้างดีจริงๆนะครับเรื่องของฝีเท้าเนี่ยเกือบร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็พลังการยิงร้อยสามสิบอะไรประมาณนี้นะครับคุณสมบัติที่ให้มามี playmaker ยิงหมัดโค้ง work rate สูงปานกลางนะครับสำหรับเอเดนฮาซาตัวนี้สำหรับผมแล้ว หนึ่งพัน แต้มค่อนข้างคุ้มนะครับแลกได้เลยใครที่ขาด แอล ดับเบิลยู อยู่หรือว่าใครที่เล่นฮาซาร่างกิจฟุตตี้เวิร์ดนะครับอยากขยับร่างมาเป็นร่างนี้ก็แลกได้เลยนะครับถ้ามีแต้มนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็มาถึงแล้วนะครับบ๊อบบี้ชาลตันใครที่ต้องการนะครับที่จะเล่น ซี เอ เอ็ม อยู่หรือว่ากลางรุกตัวนี้ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอะไรคือบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยมันได้เรื่องของความคล่องตัวส่วนสูงกับน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างดีกับ patch นี้นะครับแล้วก็เท้าเนี่ยซ้ายห้าขวาห้านะครับพลังเกมรับต่างๆพลังการบุกพลังการยิงคือมันดีอยู่แล้วพลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill สี่ดาวคุณสมบัติที่ให้มาค่อนข้างเยอะมียิงเซก้อย playmaker ยิงไกลส่งลูกไกลนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับ patch นี้จริงๆนะครับค่าพลังงานของเขาด้านในจากที่ผมดูนะครับคือเป็นตัวที่มีความคล่องตัวสูงความเร็วดีจบสกอร์ดีนะครับบ๊อบบี้ชาลตันเนี่ยใครที่เคยเล่นร่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างบัลลงดอร์ปีล่าสุดนะครับก็สามารถนะครับมาขยับเป็นร่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งร่างใหม่ก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับสำหรับบ๊อบบี้ชาลตันแลกหนึ่งสองห้าศูนย์ตอนแรกผมคิดว่าจะมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพอมาเป็นหนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออค่อนข้างคุ้มนะครับค่อนข้างประหยัดไปเลยนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการแนะนำนักเตะในสัปดาห์ที่หนึ่งนั่นเองนะครับก็เพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าเลยนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันอีกที่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ